สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูกันว่า ระหว่างเพลาเดิมติดรถกับเพลาลอยลากุดะค่ะ แตกต่างกันยังไง วันนี้จะพามาดูกันจะๆเลยค่ะ เพราะวันนี้เราจะพามาพบกับพี่ช่างด้วย พี่ช่างจะมาไขข้อสงสัยกันค่ะว่าเพลาเดิมติดรถกับเพลาลอยของลากุดะแตกต่างกันยังไง มีความพิเศษยังไงบ้าง วันนี้ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ช่างแนบ
ครับ
วันนี้ให้พี่ช่างแนบค่ะ มาพูดถึงเพลาเดิมติดรถกันก่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น VIGO REVO D-MAX ค่ะพี่ช่างแนบ ช่วยมาบอกหน่อยว่าเพลาเดิมติดรถเนี่ยค่ะ บรรทุกได้เท่าไหร่ มีลักษณะยังไง จานบนจานเบรกเป็นยังไงบ้าง แนะนำให้กับเพื่อนๆดูหน่อยค่ะ ค่ะพี่ช่างแนบ งั้นเรามาดูกันเลยในหัวข้อแรกกันก่อนดีกว่าค่ะ ว่าในตัวของเพลาเดิมเนี่ยความหนามันเป็นยังไงคะพี่ช่างแนบ
เพลาเดิมเหรอครับ ถ้าความความหนาก็บางกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ
บรรทุกได้น้อยกว่าครับ
อ๋อ เพลาเดิมนี่ความหนาคือบางกว่าก็คือไอตัวตัวแขนเพลาใช่ไหมคะ มันจะเล็กใช่ไหมคะพี่ช่างแนบ
ใช่ครับใช่ครับหมดเลยหมดเลยครับเล็กกว่าหมดเลย
โอเค แล้วมันบรรทุกหนักได้ประมาณกี่ตันคะพี่ช่างแนบสำหรับเพลาเดิมอะค่ะ
ก็ไม่เกินสามตันนะครับ
ไม่เกินสามตัน ก็เอาเป็นว่าประมาณ สองจุดห้า ถึง สาม ตันถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับถ้าบรรทุก
โอเค
บรรทุกหนักกว่านั้นก็จะเกิดการสูญเสียเผาคดเพลาข้างขาดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ที่เหมือนที่เราเห็นในคลิปบ่อยๆเนาะว่าอ่าบรรทุกของหนักเราใช้เพลาเดิม ก็คือแบบ
ครับ
เพลาคดเพลาขาดเพลาหลุดอะไรแบบนี้เลยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ครับบรรทุกเกินน้ำหนัก
ก็คือเอาเป็นว่าง่ายๆก็เลยก็คือความหนาของเพลาเดิมติดรถเนี่ยมันจะค่อนข้างแขนมันจะเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วก็บรรทุกน้ำหนักได้ประมาณ สองจุดห้า ตันถึง สาม ตันเท่านั้น
ครับผม
โอเคค่ะ ค่ะพี่แนบสำหรับหัวข้อต่อไปค่ะ เป็นหัวข้อที่ลูกค้าส่วนใหญ่ค่ะ ถามกันมาเยอะมากๆเลยก็คือในส่วนของเรื่องระบบเบรกค่ะว่าไอ้ตัวเพลาลอยลากุดะของเราเนี่ยไอ้ตัวระบบเบรกเนี่ยมันแตกต่างกับตัวระบบเบรกของเพลาเดิมยังไง มันมีอะไรบ้างที่มันแตกต่างออกไปพี่แนบพี่ช่างแนบช่วยอธิบายให้กับคุณลูกค้าฟังหน่อยค่ะ
อ๋อได้เลยครับลงมาดูข้างล่างได้เลยมาดูกันเลยนะครับไอ้ระบบเบรกทางร้านเราทางแบรนด์ลากุดะ
ค่ะลากุดะเนาะอันนี้เนาะโอเคค่ะ
อ่านี่นะครับจะเป็นลากุดะนะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย
ค่ะ
เป็นอย่างนี้เลยครับ
แล้วอันนี้เป็นของเพลาเดิมติดรถจานเบรกเนาะโอเค
เพลาเดิมติดรถมาจากโรงงานครับผมจะเป็นอย่างนี้เลยหน้าตา
โอเค งั้นเรามาพูดถึง จานเบรกติดรถก่อนเนาะพี่แนบ
อ่า มาดูการทำงานระบบเบรกมือเดิมติดรถนะครับ
ค่ะ
อ่าเราดึงเบรกมือปั๊บ อ่าผ้าเบรกจะอ้าออกรับรับกับจานเนี่ย ทั้งสองฝั่งนะครับเนี่ยการทำงานเขาจะอ้า
อืม
ผ้าเบรกจะอ้าออกสองฝั่งเลย
ค่ะ
เวลาเราดึง
อันนี้คือเป็นระบบเบรกเบรกมือเนาะ
อ่า ระบบเบรกมือของโรงงาน
ของ ของ โอเค
เดิมติดรถจะเป็นอย่างนี้ครับผม
เดิมติดรถเป็นแบบนี้แล้วของร้านเราล่ะคะ
อ่า อ่ามาดูของร้านเรา อ้าเหมือนกันครับสองฝั่งเหมือนกัน
ค่ะ
อ้าเหมือนกันสองฝั่ง เหมือนเหมือนโรงงานเลยครับผม
แต่ว่าขนาดเนี่ยแตกต่างเห็นได้ชัดอยู่แล้วใหญ่กว่า
เห็นเห็นได้ชัดเลยครับใหญ่กว่า
ผ้าเบรกใหญ่กว่า
ใช่ครับผม
อืม
อ่าเวลาเราจอดรถในที่ชันนะครับเวลาเราดึงเบรกมือปั๊บเราจะอ้ารับเนี่ยอ้ารับผ้าเบรกจะมา
ค่ะ
ติดกับจูกับจานนี่ครับทำให้เบรกระบบเบรกมือ๋
อ อคือระบบการการทำงานก็คือว่าเวลาแบบว่า ผ้าเบรกเนี่ยอ้ารับปั๊บเนี่ยมันจะไปมั่นจะไป
ใช มันจะอ้าขยายขึ้นแล้วก็
มันจะไปโดนกับไอตัวนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่โดนโดนในจานข้างในครับผม
อ๋อ
ทำให้ รถหยุดนิ่งไม่ขยับเนี่ยระบบเบรกมือการใช้งานถ้าใช้งานนานๆอ่ะหนึ่งถึงสองปีอ่ะผ้าเบรกผ้าเบรกอาจจะสึกได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สึกได้เราก็สามารถปรับได้ครับเหมือน standard เลย
ปรับตรงไหนคะพี่แนบ
เนี่ยปรับปรับเหมือน standard มีมีรูปรับครับรูตรงนี้เลย
อ๋อ
นี่ครับปรับ
คือปรับก็คือตั้งให้มันมาเบรกเบรกดีเหมือนเดิม
ใช่ครับผม
อืม
ให้มันอ้าออกอ้าขึ้นครับผม
งั้นถ้าพูดถึงว่าไอ้ระบบเบรกมือของเพลาลอยลากูดะกับระบบเบรกมือ standard เดิมโรงงานเนี่ยมันก็เหมือนกันเลยใช่ไหมคะพี่แนบ
เหมือนกันเลยครับผมเทียบเท่าเลยครับผมเทียบเท่าได้เลย
อ๋อพูดถึงว่าถ้ามาซื้อเพลาลอยลากูดะของเราเนี่ยพูดถึงว่าก็เหมือนได้ตัว ตัวเดิมเลยแค่แบบรับน้ำหนักได้เยอะกว่า
เดิมติดรถเลยเดิมติดรถเลยครับระบบเบรกมือ ใช่ครับ
ค่ะคุณลูกค้าก็เหมือนที่พี่ช่างแนบได้อธิบายไปเลยเนาะระหว่างเบรกเดิมเดิมเดิมติดรถกับ เบรกของเพลาลอยลากูดะคือการใช้งานค่ะคือเหมือนเดิมเลยก็คือคุณลูกค้าค่ะที่เคยใช้ระบบเบรกเดิมของรถเราอยู่แล้วเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นเพลาลอยลากูดะค่ะระบบเบรกคือเหมือนกันเลยเราไม่มีการตัด option อะไรออกไปเลยคือระบบเบรกการใช้งานคือเหมือนเดิมแต่ของลากูดะของเราค่ะจะเบรกติดเบรกอยู่แน่นอนค่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของระบบอื่นๆของเพลาลอยต่อไปค่ะแล้วเราก็มาในเรื่องของการขับขี่กันบ้างพี่ช่างแนบ ซูซานสอบถามนิดนึงค่ะว่ากรณีลูกค้าที่เขาแบบใช้ตัวเพลาเดิมแล้วเขามาเปลี่ยนเป็นตัวเพลาลอยเนี่ยการขับขี่อะค่ะมันจะเหมือนเดิมไหมหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
โอ้การขับขี่ไม่ต้องกังวลเลยครับเหมือนเดิมครับผมไม่มีเสียงหอนไม่มีอะไรแต่จะดีขึ้นก็คือระบบเบรกดีขึ้นครับผม
อ๋อ อ๋ออันนี้คือแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะโอเคก็คือระบบขับขี่คือเหมือนเดิมเลย
ใช่ครับการขับขี่ระบบเบรกดีขึ้น ครับ
ก็คือแค่มันจะบรรทุกน้ำหนักได้มากขึ้นนั่นเอง
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมติว่าคุณลูกค้ายังติดใจอยู่ว่าเพลาเดิมเนี่ยมันเล็กแต่พอเพลาลอยเนี่ยขนาดมันใหญ่กว่าเดิมเนี่ยแล้วการขับขี่มันจะกระด้างมันจะแข็งมันจะปึ๊ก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 อะไรแบบนี้ไหมคะพี่
มันต้องมีแน่นอนครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับแหนบแล้วก็ลมยางครับผม
อื ม อ๋ออันนั้นคือจะไปเกี่ยวกับเรื่องช่วงล่างแล้วใช่ไหมคะก็คือเป็นระบบเกี่ยวกับการเสริมแนวว่าใครเสริมอะไรยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าการใช้งานก็ไม่ต้องอะไรก็เหมือนที่พี่แนบ
ใช่ครับผม
พูดไว้ตั้งแต่ตอนต้นเนาะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะตามนี้เลยค่ะค่ะพี่แนบต่อไปเรามาพูดถึงในส่วนของการติดตั้งกันเลยดีกว่าถ้าเกิดลูกค้าสนใจและตัดสินใจจะมาเปลี่ยนเป็นเพลาลอยกับเราแล้วเนี่ยคุณลูกค้าจะต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างแนะนำลูกค้าหน่อยค่ะพี่แนบ
หนึ่งคือต้องเสริมแหนบเลยครับ
เสริมแหนบก็คือเหมือนการทำช่วงล่างใหม่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเคแล้วอุปกรณ์ที่ต้องใช้กับตัวเพลาลอยของเราล่ะคะพี่แนบมันต้องมีอะไรบ้างแนะนำหน่อยค่ะ
มี สาแหลก
สาแหรกนี่คือสี่ตัวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็แป้นหูโชก
เป็นหูโช้คตรงนี้เลยเนาะ
อันนี้จะอยู่ใต้ใต้แหนบครับผม
อ๋ออยู่ใต้แหนบอ๋อ
ใช่แป้นหูโชกครับอยู่ข้างล่างสุดเลยแล้วก็มีตรงเตงครับผมตรงเตงหนึ่งคู่
อยู่ข้างล่างสุดเลย ตรงเตงหนึ่งคู่
อืม
อันนี้ตัวนี้ค่ะมันจะเกี่ยวพันกับตัวที่เราจะเอาไปใส่โช้คไขว้ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับตัวนี้เลย
อ๋อกรณีลูกค้าอยากได้เป็นโช้คไขว้ใช่ไหมคะก็ก็ต้องมีตัวนี้เลย
ครับ ใช่ครับ
โอเค ส่วนใหญ่นี่ลูกค้านิยมใช้เป็นตัวโช้คไขว้หรือว่าโช้คคู่พี่หรือว่าแล้วแต่คะ
แล้วแต่บรรทุกครับผม
อืม
การบรรทุกครับ
แล้วถ้าเป็นโช้คไขว้มันจะดีกว่าไหม
ดีกว่าแน่นอนครับผม
ทำไมอ่ะยังไงคะ
การหนึบครับหนึบก็คือเข้าโค้งอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อมันช่วยได้โอเค
บรรทุกหนักใช่ครับใช่
ส่วนต่อไปที่ลูกค้าจะต้องเปลี่ยนนะคะ ก็คือในส่วนของกระทะล้อค่ะ ซึ่งในส่วนของเพลาเดิมเนี่ยกระทะล้อมันจะเป็นตัวน็อตห้ารู แต่ว่าพอลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนเป็นเพลาลอยแล้วเนี่ย น็อตล้อของเพลาลอยจะมีหกรูค่ะ ซึ่งเราต้องเปลี่ยนเป็นกระทะบรรทุกหนัก เพื่อที่จะใส่ตัวน็อตล้อได้ ก็คือน็อตหกรูนั่นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของกรณีการเสริมแหนบเนาะลูกค้าเนาะลูกค้าค่ะจะบรรทุก สี่ถึงห้า ตันเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเสริมได้เลยไม่ว่าจะเป็น สิบหก มิล ยี่สิบ มิล บางคนชอบอยากได้เป็นตัว สิบหก มิลนะคะก็สามารถที่จะใส่เป็น ห้า แผ่น หก แผ่นก็ได้ แต่ถ้าเป็นในตัวในส่วนของตัว ยี่สิบ มิลเนี่ยสุซานคิดว่าน่าจะเสริมประมาณ ห้า หรือ หก แผ่นเนาะก็เป็น standard ที่ลูกค้าทั่วไปอะค่ะบรรทุกประมาณ สี่ถึงห้า ตันที่เขาจะนิยมใช้อะค่ะ ต่อไปเรามาถามพี่แนบนิดนึงว่าในส่วนของลูกค้าที่อาจจะสงสัยว่าเนี่ยผมใช้เพลาเดิมมาเนี่ยผมจะมาเปลี่ยนเป็นเพลาลอยอะค่ะไอตัวเฟืองท้ายเนี่ยมันมาใส่เพลาเราได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับผมตรงรุ่นเลย
อ๋อก็คือของเราเนี่ยขายเป็นเพลาตรงรุ่นอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องกังวลใจเลย
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
ก็คือไม่มีการดัดแปลงแน่นอน
ใช่ครับผม
มาถึงก็คือเอามาหยิบใส่ตัวเพลาใหม่ได้เลย
จับยัดได้เลยครับผม
ติดตั้งได้เลยใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นในสิ่งที่ว่าลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเนาะไม่มีการตัดต่อแน่นอนค่ะคุณลูกค้าและในส่วนของเพลาลอยลากุดะของเราค่ะเราจะมีตรงรุ่นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นรุ่น
ใช่ ครับ ครับ
Vigo Revo D-Max อะค่ะไม่ว่าจะเป็นห้าเกียร์หกเกียร์ค่ะของเรามีตรงรุ่นเป็น standard เดิมๆได้เลยใส่กับเฟืองท้ายตัวเดิมๆได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของอารุ่นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไททัน เอ็น พี สามร้อย เราก็มีเพลาลอยที่ใช้เฟืองเดิมได้เลยค่ะตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะคะก็คือสามารถที่จะถอดเฟืองท้ายเดิมออกมาใส่กับตัวเพลาลอยลากุดะของเราได้เลยค่ะแต่ในส่วนของรุ่นเก่าๆพวกมังกรไซโคลนหรือว่าเป็นฟอร์ดอะค่ะอันนี้สามารถที่จะทักหลังไมค์มาได้เลยเราก็จะมีตรงรุ่นเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าในส่วนของคุณลูกค้าที่อาจจะแบบสงสัยว่าการมาติดตั้งเพลาลอยไม่ว่าจะมาติดตั้งที่ร้านหรือไปติดตั้งเองอันนี้ซูซานขออนุญาตเรียนแจ้งเลยนะคะว่าถ้ามาติดตั้งกับทางเราค่ะเรามีทีมงานค่ะที่ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าค่ะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงค่ะง่ายมากๆเลยในการติดตั้งเพลาลอยในแต่ละเคสเนาะแต่สำหรับคุณลูกค้าที่จะซื้ออุปกรณ์หรือซื้อเพลาลอยของเรากลับไปติดตั้งเองก็ติดตั้งได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะของเราเป็นเพลาลอยตรงรุ่นถอดเฟืองท้ายจากเพลาเดิมออกมา ก็มาใส่ตัวเพลาลอยของเราแล้วก็ขึ้นติดตั้งได้เลย อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันค่ะลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลยค่ะ ค่ะคุณลูกค้าเราพูดถึงในส่วนของการรับประกันของเราค่ะเพลาลอยลากุดะของเราค่ะ รับประกันนานถึง หนึ่ง ปีนะคะ กรณีเพลาคดเพลารั่วเพลาซึมอะค่ะ อันนี้เรารับประกันให้ แต่ในส่วนของอะไหล่อะค่ะ ที่จะเสื่อมสภาพตามอายุงานนะคะอันนี้เราไม่รับประกันนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของเพลาลอยของเราค่ะ ในส่วนของการไม่รับประกันนะคะก็คือกรณีที่ ลูกปืนแตกแต่ลูกค้ายังฝืนที่จะวิ่งอยู่อะค่ะทำให้แบบอาจจะเพลาขาดเพลาคดไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่รับประกันนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือการเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะแล้วทำให้เพลาคดเพลางอเราก็ไม่รับประกันเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าในส่วนของราคาของเพลาเดิมและเพลาลอยเดี๋ยวจะให้พี่ช่างแนบค่ะมาแจ้งในราคาส่วนของเพลาเดิมก่อนนะคะพี่ช่างแนบถ้าเป็นเพลาเดิมทางเส้นพร้อมเฟืองท้ายเนี่ยราคาของเราอยู่ที่เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นถึงหมื่นห้าครับพร้อมเฟืองท้ายแล้ว
อันนี้แล้วแต่เบอร์
แล้วแต่เบอร์แล้วแต่รุ่น
โอเค
ครับ
และก็ในส่วนของราคาเพลาลอยลากุดะของเราอะค่ะ ของเราจะมี สาม แบบเลยนะคะ จะมีรุ่นธรรมดา รุ่นเบรกมือ แล้วก็เบรกมือพร้อม เอ บี เอส ค่ะ อันนี้อาจะเป็นราคาในส่วนของไม่ว่าจะเป็นรถ Vigo Revo D-Max อะค่ะ ราคาจะเป็นราคาเดียวกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวธรรมดาค่ะ ราคาของเราจะอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ในส่วนของเบรกมือราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท และในส่วนของเบรกมือพร้อม เอ บี เอส ค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทค่ะ ตรงนี้คุณลูกค้าคนไหนสนใจอะค่ะ สามารถสั่งซื้อได้เลย ราคาตามที่แจ้งไว้เลยค่ะค่ะคุณลูกค้าก็อย่างที่วันนี้ค่ะ เราพามาดูแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลาเดิมติดรถเพลา standard หรือเพลาลอยลากุดะของเราอะค่ะ ก็จะมีความแตกต่างความเหมือนอะไรแบบที่ซูซานได้เรียนแจ้งแต่ต้นคลิปไปแล้วเนาะหากลูกค้าท่านไหนสนใจ อยากจะกลับไปใช้เพลาเดิมทางร้านเราก็มีขาย แต่ถ้ามี plan ที่จะเปลี่ยนมาติดตั้งเพลาลอยค่ะ แล้วก็ตัดสินใจจะเลือกใช้เป็นเพลาลอยลากุดะของเราแล้ว ก็สามารถที่จะตัดสินใจได้เลยว่าจะใช้แบบรุ่นไหนอะไรยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพลาลอยลากุดะค่ะ หรือแอปที่ลากุดะไทยแลนด์ค่ะ ค่ะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้ค่ะซูซานก็มาให้ความรู้แล้วเนาะเกี่ยวกับตัวเพลาเดิมแล้วก็เพลาลอยลากุดะเดี๋ยววันนี้ค่ะซูซานแล้วก็ช่างแนบค่ะขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ